ถัดไปนะคะ เป็นตัวอย่างการทำรายการของอสศูนย์สอง ก็คือเมื่อเรา list มาแล้วนะคะ เราต้องการที่จะยกเลิกรายการที่เรา list มานะคะ เราก็เข้าไปที่อสศูนย์สอง นะคะ เป็น list cancel นะคะ ก็คือเป็นการ cancel รายการ พี โอ ที่เรา list มานะคะ เราก็เข้าไปที่กิ่งเมนูเดิมนะคะ ก็คือกระบวนงานขยายเวลาเบิกจ่าย และการเหลื่อมปีใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะคะ อันนี้ก็จะชื่อแบบฟอร์มอสศูนย์สอง นะคะ เป็นการยกเลิกรายการ พี โอ ขอขยายเบิกจ่าย และการเหลื่อมปีหรือว่า list cancel นะคะ เราก็เลือกไปที่แบบฟอร์มอสศูนย์สอง พอเข้ามาแล้ว หน้าตาก็จะคล้ายๆกับอสศูนย์หนึ่งเลยนะคะ เพียงแต่ว่าในหน้านี้เนี่ยระบบจะแสดงรายการที่ list มาแล้วเท่านั้นนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็จะแสดงเหมือนกันนะคะ แสดงปีงบประมาณให้เป็นปีปัจจุบันนะคะ รอบก็คือสามารถเลือกรอบได้นะคะ ที่เปิดให้ทำนะคะ รอบมีนารอบกันยานะคะ จากนั้นเราก็กดแสดงรายการ ระบบก็จะแสดงรายการมาให้นะคะ เป็นรายการที่เราทำการ list มานะคะ แล้วเราต้องการที่จะ cancel list นะคะ เราสามารถกดเลือกทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ระบบเนี่ยติ๊กเลือกนะคะ ทุกรายการนะคะ ในหน้านี้ก็จะแสดงจำนวนเงินรวมทั้งหมดนะคะจำนวนรายการทั้งหมดก็คือรายการ พี โอ นะคะจำนวนเงินของรายการที่ถูกเลือกก็คือที่เราจะทำ list cancel นะคะ อันนี้ระบบก็จะขึ้นมาให้นะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกรณีที่เราเลือกบางรายการนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าจำนวนเงินของรายการที่ถูกเลือกเนี่ยก็จะเป็นตามรายการที่เราจะเลือกไป cancel list นะคะ อันนี้เราตัวอย่างกดบันทึกรายการนะคะ จะเห็นว่าเป็น พี โอ ที่ลงท้ายด้วย ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม นะคะ สมมติเรากดบันทึกรายการ ระบบก็จะแสดงหน้าจอยืนยันการทำรายการนะคะ ว่าจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะจำนวนกี่รายการนะคะ ในการที่เราจะยกเลิกที่เรา list มานะคะ เราก็กดบันทึกข้อมูลนะคะ ระบบก็จะแสดงหน้าจอยกเลิกรายการเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนกี่รายการนะคะ แล้วก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ พอเรากดดำเนินการต่อนะคะ ระบบก็จะกลับเข้าสู่หน้าอสศูนย์สอง จากนั้นเรากดแสดงรายการอีกรอบหนึ่งนะคะ จะเห็นว่า พี โอ ที่เราเลือกไว้เนี่ยก็คือที่ลงท้ายด้วย ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม เมื่อสักครู่นี้หายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการทำรายการของ list cancel นะคะ